ในชีวิตของ นักบวชเรา ผู้ซึ่ง เข้ามาปฏิบัติ อยู่ใน พระวร พระพุทธศาสนา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีสถานะ ซึ่งแตกต่างจากฆราวาสทั้งหลาย อยู่ในเพศซึ่งเหมาะสม แก่การประพฤติบัติ เหมาะสมในการที่จะต่อสู้กับกิเลส ภายในจิตใจของเรา ในเพศของพระเราหรือสามเณรนั้น ตัดภาระหน้าที่การงานต่างๆภายนอกออกไป ตัดภาระภายในครอบครัวออกไป มาประพฤติบัติ ขูดเกลาจิตใจของแต่ละบุคคล เพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน เคยทำอะไร ตามใจ อารมณ์ตามใจกิเลส เราทั้งหลายก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของใจใหม่ มีข้อวัดปฏิบัติ ในสำนัก เพื่อให้มีความเห็นเสมอเหมือนกัน เพื่อเป็นการส่งเสริม การประพฤติบัติซึ่งกันและกัน จึงมีระเบียบข้อวัดซึ่งเป็นกลาง วางความคิดเห็นของเราไว้ก่อน ประพฤติบัติตามข้อวัดปฏิบัติที่ที่ครูบาอาจารย์วางไว้ มีธุดงควัตร เป็นเครื่องขูดเกลากิเลสภายในจิตใจของเรา เราเคยทำอะไร ตามความคิดตามอารมณ์มา นับภพนับชาติไม่ถ้วน แม้ในปัจจุบันชาติซึ่งผ่านมา ก่อนที่จะเข้ามาประพฤติบัติในเพศสมณะ เราก็ทำอะไรตามอารมณ์ตามจิตใจของเรา เราก็ไม่พบกับความสุขที่แท้จริงสักครั้ง เราจึงต้องฝืนทวนกระแสของกิเลส ทวนกระแสของใจ ไม่ทำอะไรตามอารมณ์ ไม่ทำอะไรตามกิเลส ให้ทำตามพระธรรมวินัย การมีสติ เฝ้าดูจิตใจของเรา เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะโดยธรรมชาติแต่เดิมนั้น เราทั้งหลาย มักจะเผลอสติ และขาดสติ ไม่มีสติต่อเนื่อง จึงจำเป็นที่ต้อง มาอบรมจิตใจของเรานั้นให้สงบ ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งสมาธิ เมื่อพวกเราทั้งหลายมาอยู่ในสถานที่สงบสงัด เหมาะแก่การประพฤติบัติ ความกังวลใจต่างๆก็ไม่ควรที่จะกังวลใจอะไรมากมายนัก เรื่องที่ไม่จำเป็น ธุระที่ไม่จำเป็น เรื่องภายนอกก็ให้ตัดความกังวลต่างๆออกไป มีสติ ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ทำความเพียร เพื่อที่จะแผดเผากิเลสภายในจิตใจของแต่ละบุคคล ให้สนใจในใจของเรา ว่าในใจของเรานั้น ยังมีความโลภยังมีความโกรธ ยังมีความยินดีในกามทั้งหลายหรือไม่ ถ้ายังมีอยู่ เราจะประพฤติบัติจะพัฒนาจิตใจอย่างไร จึงจะทำให้ความโลภความโกรธความทุกข์มันเบาบางลงไป หรือจะประพฤติบัติอย่างไรจึงจะดับความโลภดับความโกรธ ดับความทุกข์ภายในจิตใจของเราได้ การประพฤติบัตินั้น เราต้องหาปฏิปทา ที่สม่ำเสมอ รู้จักพิจารณาว่า จำวัดขนาดไหนจึงจะพอดี แต่เดิมเราเคยพักผ่อน นอนมาก เรามาประพฤติบัติเราก็ไม่หาความสุขจากการนอน นอนให้น้อยลงนอนให้พอดี ฉันภัตตาหารเคยรับประทานอาหารเวลาสามสี่มื้อ ก็เหลือมื้อเดียวพอดี แล้วก็พิจารณาอาหารก่อนฉัน ขณะฉัน หลังฉัน ไม่ให้เกิดความยินดีร้าย ในรสชาติของอาหาร ฉันเพื่ออยู่ เพื่อประพฤติบัติในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง อาศัยบริขารแปดหรือปัจจัยทั้งสี่ ก็เพื่อ ประพฤติบัติ ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้นแหละ ไม่ต้องกังวลใจเรื่องต่างๆภายนอกมากมายนัก ภาระความกังวลใจต่างๆก็จะน้อยลงไป มีความมุ่งหวังในการที่จะทำให้ใจเราสงบเป็นสมาธิ เราก็ปรารภความเพียร นั่งสมาธิให้มาก เดินจงกรมให้มาก ทำความเพียรอยู่ทุกๆวัน ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถ ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะยืนเดินนอน หรือนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ก็พยายามมีสติ ตามรักษาจิตของตน มีสติดูอารมณ์ดูความคิดภายในใจของเรา ถ้าขาดสติ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกไว้ว่าก็คือการขาดความเพียร ฉะนั้นสติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การเสริมสร้างกำลังของสติ เราจะเสริมสร้างได้ก็ด้วยการบำเพ็ญสมาธิ มีความอดทนมีความเพียร ปรารภความเพียรอยู่ภายในจิตใจเราอยู่เสมอ ในการที่ทำให้ใจเราสงบ เดินจงกรมให้มากนั่งสมาธิให้มากทำทุกๆวัน หาอุบายให้เกิดศรัทธาความเพียรทุกๆวัน เมื่อใจค่อยๆสงบลงความฟุ้งซ่านก็น้อยลงไป ความสงบก็ค่อยๆค่อยๆเกิดขึ้น มีปิติมีความสุขมีอุเบกขาเกิดขึ้นในใจของเรา เมื่อสมาธิเกิดขึ้น ก็ก่อให้เกิดกำลังของสติเกิดขึ้น เมื่อเรามีสติ เราไม่ต้องไปดูบุคคลอื่น ไม่ต้องสนใจจริยาของบุคคลอื่น ให้มาเฝ้าดูที่ใจของเรา คือดูกิเลสภายในจิตใจของเรา ว่าความโลภยังมีอยู่ไหมความโกรธยังมีอยู่ไหม ความยินดีในกามทั้งหลายยังมีอยู่หรือไม่ เมื่อเราสละวัตถุสิ่งของ ต่างๆ ภายนอกไปแล้วสละหน้าที่การงานออกไป ความโลภก็ไม่ควรให้ปรากฏขึ้นภายในใจของเรา กิเลส ยังหยาบ แต่ละเอียดสำหรับคนที่มีจิตใจหยาบ ก็จะออกไปเรื่อง บริขาร หรือปัจจัยทั้งสี่ ท่านจึงให้มีสติมีปัญญาพิจารณาในปัจจัยทั้งสี่ จีวรบิณฑบาต เสนาสนะยารักษาโรค พิจารณาเห็นเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ แยกแยะพิจารณา ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ของวัตถุธาตุต่างๆภายนอก หรือพิจารณาร่างกายเรานี่แหละให้เห็นเป็น เพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ พิจารณาเพื่อไม่ให้เกิดความยินดีร้าย ในการที่จะก่อให้เกิดความโลภ สำรวมจิตใจของเราอยู่เสมอ การประพฤติบัตินั้น ไม่ต้องการอะไร นอกจากการรู้ธรรมเห็นธรรม ทำให้ใจเป็นธรรม ถ้าเราตัดความรู้สึกตัดความกังวลใจต่างๆออกมาได้ สติสมาธิ ก็จะตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ไม่สนใจเรื่องต่างภายนอก มีความรู้สึกนึกคิดต่างๆเกิดขึ้นในใจของเรา เราก็จะมีสติมีปัญญาเห็นความคิดต่างๆ เมื่อมีกำลังสติสมาธิ ปัญญาก็มีกำลัง ที่จะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ ความโลภ ความพอใจความไม่พอใจ สติปัญญาจะรู้เท่าทันอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นในใจ และจะมีอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณา ละความกังวลละกิเลสออกไปจากจิตใจของเราทีเล็กทีน้อย เราก็มาอยู่ มาประพฤติบัตินั้น การกระทบกระทั่ง อารมณ์ต่างๆภายนอกก็มีได้น้อย เพราะทุกๆคนก็มุ่งหวัง ความสงบ มุ่งหวังความพ้นทุกข์ ถึงแม้ว่า จะกระทบอารมณ์ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจะเกิดความไม่พอใจก็ตาม แต่ถ้าเรามีสติอยู่ที่ใจของเรา เราจะเห็นอารมณ์ความไม่พอใจ และมีปัญญาที่จะพิจารณาละความไม่พอใจ ออกไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต อารมณ์กิเลสอย่างหยาบ คือความโลภ ความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจ มีอยู่ภายในจิตใจของพวกเราทุกๆคน เพียงแต่เรามีสติเฝ้าดูใจของเรา เราก็จะเห็นกิเลสเห็นอารมณ์ เราใช้ปัญญาพิจารณาละความโลภออกไป ถ้าสละวัตถุสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างออกจากใจจริง ความโลภจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะเราไม่ต้องการ วัตถุสิ่งของทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เราจึงเข้ามาบัญชาสมบท ก็อย่าให้เผลอใจ ที่จะก่อให้เกิดความยินดีในปัจจัยทั้งสี่ก็ใช้สติปัญญาพิจารณาอีก ให้เห็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติทั้งปัจจัยทั้งสี่ทั้งคนผู้อาศัยปัจจัยทั้งสี่ พิจารณาเพื่อตัดอารมณ์ ละวางอารมณ์ไปเรื่อยๆ ความโกรธความไม่พอใจ ซึ่งโดยปกติถ้าเรามีสติคุมใจก็ไม่ค่อยเกิดขึ้น เจริญเมตตาทุกๆวัน เป็นสิ่งที่จะแก้อารมณ์ ความโกรธความไม่พอใจ ที่จะเกิดขึ้น ในปัจจุบัน ถ้าเราเจริญเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เนืองนิดทุกๆวัน ใจเราจะสงบเย็น ด้วยใจเป็นเมตตา เมื่อกระทบอารมณ์ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความไม่พอใจ สติปัญญาซึ่งเห็นอารมณ์ก็จะพิจารณาละวางอารมณ์ได้ง่าย สติปัญญาซึ่งพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์อยู่เสมอ ก็จะเกิดความชำนาญ ในการละอารมณ์ได้ง่ายทำใจให้ว่างจากอารมณ์ แต่คนที่จะมีสติ ตามรักษาจิตของตน มีสติที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ได้นั้น ต้องมีความอดทนมีความเพียรทำสมาธิภาวนาให้มาก จึงจะมีสติต่อเนื่อง อยู่ เป็นปกติ ถ้าขาดสติหรือก็จะเผลอสติ แต่ถ้ามีสติต่อเนื่องเฝ้าดูใจของเรา ก็จะเห็นอารมณ์เห็นอาการของจิตทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจ กิเลสอะไรเกิดขึ้นสติปัญญาก็จะพิจารณาละออกไปได้ ความโลภเกิดขึ้นสติปัญญาก็พิจารณาละออกไปได้ ความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นสติก็ปัญญาพิจารณาละออกไปได้ปล่อยวาง ทำใจให้ว่างจากอารมณ์ อารมณ์อย่างหยาบซึ่งเป็นปกติเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง อารมณ์อย่างหยาบคือความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉย ถ้าเราทรงสติทรงสมาธิอยู่ในปัจจุบัน เราจะเห็นอาการของจิตนี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าอารมณ์ความพอใจเกิดขึ้นมาแล้วไม่ดับก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละออกไป ถ้าอารมณ์ความไม่พอใจเกิดขึ้นมาไม่ดับ ไม่เห็นความเกิดดับ เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละออกไปปล่อยวางไป สลัดคืน ปล่อยวางออกไปทำใจให้ว่างจากอารมณ์ มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ขจัดอารมณ์อยู่ทุกๆขณะจิต ขจัดความคิดที่ไม่ดีอยู่ทุกๆขณะจิตซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา เพราะฉะนั้นสตินั้นจึงเป็นทางสายเอกเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การทำสมาธิ ด้วยการกำหนดสติให้ต่อเนื่อง ก็เพื่อให้มีสมาธิเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นก็จะส่งผลให้มีสติซึ่งเข้มแข็ง มีสมาธิทรงตัว ก็จะเห็นจิตของเราเห็นอารมณ์ ซึ่งเป็นเพียงอาการของจิตซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สติปัญญานี้ค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลส ค้นคว้าหาทางที่จะละกิเลสภายในจิตใจของตัวเราเอง นักปฏิบัติ จึงต้องฝืนทวนกระแสของจิตทวนกระแสของกิเลสไม่ทำอะไรตามอารมณ์ ไม่ทำอะไรตามกิเลส ขูดเกลาดัดทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องรู้จักจริตนิสัยของกิเลสภายในใจของเรา ต้องรู้จักท่าทางของกิเลสภายในใจของเราจึงจะรู้จักวิธีแก้กิเลส โดยมากในเบื้องต้นนั้น ท่านให้ ยึดหลัก ปฏิปทา ของพระพุทธเจ้าหรือปฏิปทาของหลานสาวกทั้งหลายเป็นหลักเป็นแนวทางปฏิบัติ มีศีลคือธรรมวินัยเป็นพื้นฐาน ทำสมาธิเป็นท่ามกลาง มีธุดงควัตรเป็นเครื่องขูดเกลากิเลส ตรงไหนที่จะแก้ไขกิเลสก็รู้จักขูดรู้จักเกลา รู้จักฝืนรู้จักอดทน ไม่ทำอะไรตามอารมณ์ไม่ทำอะไรตามความคิด เพราะความคิดนั้นยังเป็นกิเลส อารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจก็เป็นกิเลส เมื่อเรายังมีสติปัญญาไม่รอบคอบ ถ้าเราเผลอสติหรือขาดสติ เราก็จะหลงอารมณ์หลงกิเลส รู้ไม่เท่าทันอารมณ์รู้ไม่เท่าทันกิเลส ไม่ว่าเราจะคิดพูดหรือทำอะไรก็เป็นกิเลสทั้งหมด ในเบื้องต้นนั้นถ้าเรามีสติเฝ้าดูจิตใจของเรา เราเห็นกิเลสอย่างหยาบก็พิจารณาละออกไปทำใจให้ว่างจากลมอยู่เสมอ เมื่อมีเวลาว่างก็ปรารภความเพียร เดินจงกรมนั่งสมาธิทำให้มากเจริญให้มาก ทำให้จิตเป็นหนึ่ง เป็นเอกตาลมเอกตาจิต ทรงสมาธิเป็นปกติ สติจึงจะเข้มแข็ง เมื่อสติเข้มแข็ง จะเห็นกิเลสทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ เราก็ค่อยๆใช้สติปัญญาพิจารณาละความโลภออกไป ใช้สติปัญญาละความโกรธออกไป ใช้สติปัญญาละความพอใจความไม่พอใจออกไป ทำใจให้เป็นกลาง เมื่อใจว่างจากอารมณ์บ่อยๆ ทำสมาธิภาวนาจนใจสงบ ก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา สิ่งที่ อุปัชฌาย์ สอนแก่กุลบุตรซึ่งเข้ามาบวชนั้น ท่านก็ให้พิจารณา ผมขนเล็บฟันหนังเป็นพื้นฐาน เพราะเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด เราก็ต้องฝึก ก้าวเดินทางสติปัญญา ด้วยการยกส่วนต่างๆภายในร่างกายของเรามาพิจารณา จะยกผมขึ้นมาพิจารณาก็ได้ จะยกหนังขึ้นมาพิจารณาก็ได้ จะยกกระดูกขึ้นมาพิจารณาก็ได้ ฝึกซ้อมให้มีความชำนาญ ให้สติปัญญาชำนาญในการพิจารณา ที่จะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ หรือจะพิจารณาแง่มุมใดก็แล้วแต่ จะพิจารณาการสามสองก็ดี จะพิจารณาสุภกรรมฐานก็ดี จะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ดี เพื่อเพื่อให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ เพื่อให้ใจนี้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน ไปทีเล็กทีน้อย ถ้าสติปัญญาไม่มีกำลัง การพิจารณากายในกายนั้นก็ไม่เห็น ใจไม่ยอมรับ เมื่อใจไม่ยอมรับ ใจไม่เห็น ว่ากายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน ก็แสดงว่ากำลังของสมาธิไม่เพียงพอ ต้องวางการพิจารณา แล้วกลับมาเดินจงกรมนั่งสมาธิปรารภความเพียรให้มาก จนจิตเป็นหนึ่งขึ้นมาอีก เป็นเอกตาลมเอกตาจิต จิตว่างจากลมก็ยกร่างกายนี้ขึ้นมาพิจารณาฝึกซ้อมพิจารณาทุกๆวัน ถ้าจิตเห็นว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน ในเบื้องต้นนั้นถ้าไม่เคยเห็นเห็นครั้งแรกอาจจะเกิดความสลดสังเวช หรือเกิดปิติเกิดขึ้นก็ตาม ถ้าเห็นบ่อยๆเกิดความเคยชินเกิดความชำนาญ ความสลดสังเวชก็ไม่เกิดขึ้นเกิดปิติเลย แต่ใจก็ปล่อยวางเหมือนกัน แต่เป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนเพียงชั่วคราว การพิจารณากายในกายหรือการพิจารณาร่างกายนี้ต้องพิจารณา ให้เกิดความชำนาญของสติปัญญา ที่จะพิจารณาเมื่อไหร่ก็ได้ ให้เห็น ว่ากายนี้ไม่เที่ยงกายนี้ไม่ใช่ตัวตน เห็นจนใจค่อยๆยอมรับและใจก็ค่อยๆปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในกายตนออกไปทีเล็กทีน้อย ก็จะเห็นผล เกิดขึ้นภายในใจของเราคือความสงบเยือกเย็นใจความฟุ้งซ่านต่างๆก็น้อยลงไป เมื่อเราบำเพ็ญศีลบารมีบำเพ็ญสมาธิบารมีบำเพ็ญปัญญาบารมี ซึ่งเป็น หนทางดำเนินไป เพื่อที่ก่อให้เกิดสติปัญญาความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้อง ในการที่จะละกิเลสละความทุกข์ไปจากจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อมีอารมณ์ก็พิจารณาอารมณ์ ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ เมื่อใจว่างจากอารมณ์ ว่างจากความคิดก็พิจารณากายในกายนี้อยู่เสมอ เมื่ออยู่ในอิริยาบถทั่วไปก็มีสติ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงในปัจจุบันก็พิจารณาได้ตลอด พิจารณาละความพอใจและความไม่พอใจออกไปทำใจเป็นกลาง ถ้าเราพิจารณาร่างกายจนมีความชำนาญ เราก็จะสามารถพิจารณาได้ทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าเราจะยืนอยู่เราก็พิจารณาร่างกายได้ ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่เราก็พิจารณาร่างกายได้ ไม่ว่าเราจะเดินอยู่เราก็พิจารณาร่างกายได้ พิจารณาได้ทุกๆอิริยาบถ ความชำนาญของสติปัญญาซึ่งพิจารณาร่างกายนี้ ก็จะเห็นชัดขึ้น เกิดปิติ เกิดความสุขเกิดอุเบกขา เกิดการปล่อยวาง ทำใจให้ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตนอยู่เสมอ มันก็จะรู้จักทางดำเนินไป เพื่อละความโลภละความโกรธละความยินดีในกามทั้งหลายออกไปจากจิตใจของเรา ทีเล็กทีน้อย แต่สิ่งที่สำคัญ คือปฏิปทาของแต่ละและ ปฏิปทาของแต่ละบุคคลนั้น เป็นไปเพื่อ คลายจากความโลภความโกรธความหลงหรือไม่ เป็นปฏิปทาที่สม่ำเสมอหรือไม่ จำวัดขนาดใดจึงจะพอดี ฉันฉันประธานขนาดใดจึงจะพอดี ทำความเพียรขนาดไหนสมาธิจึงเกิด หาตรงนั้นให้ได้ หาความพอดีให้ได้สำหรับแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นสมาธินั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นกำลังใหญ่ ยิ่งใครสามารถที่จะทำสมาธิให้จิตสงบละเอียด ก็ยิ่งเป็นกำลังใหญ่ แต่บางครั้งถึงแม้ว่าจิต ยังไม่สงบละเอียดก็ตาม แต่พอเป็นบาทฐาน แห่งความสงบพอเป็นบาทฐานแห่งการที่จะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา เราก็ไม่ปล่อยให้เสียโอกาส ก็สามารถที่ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาได้ทุกแง่ทุกมุม พิจารณาให้เกิดความชำนาญให้เกิดความแคล่วคล่อง ของสติปัญญา พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้อยู่เสมอ ใจก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปทีเล็กทีน้อยเอง ถ้าสติปัญญาเห็นชัด ประจักษ์ขึ้นที่ใจเมื่อไหร่ในแต่ละส่วนก็จะปล่อยวางไป ตามลำดับลำดับไป การพิจารณาร่างกายนี้ที่สุดแล้วเมื่อรอบรู้ในเรื่องของร่างกาย ทั่วถึงทั้งกายที่เป็นอดีตกายที่เป็นจะแปรเปลี่ยนไปในอนาคต แม้นกายในกายในปัจจุบัน ถ้าสติปัญญา อย่างเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจ ก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้โดยสิ้นเชิง ตรงนี้แหละก็จะทำให้ความโลภดับลงไปความโกรธดับลงไป ความยินดีในกามทั้งหลายดับลงไป เพราะฉะนั้นการประพฤติบัตินั้น เราต้องหาอุบายให้เกิดศรัทธาในการกระทำความเพียรอยู่เสมอ บางครั้งมีความท้อถอย เราก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณา ให้เกิด กำลังใจที่เข้มแข็งในการที่จะทำความเพียร บางครั้งเกิดความเหนื่อยเราก็พักผ่อน แต่ในใจปรารภความเพียรว่าถ้าพักผ่อนเพียงพอแล้ว เราก็จะทำความเพียรต่อไป การต่อสู้กับกิเลสนั้น จะไม่มีวันจบสิ้น จนกว่ากิเลสนั้นจะสิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคล เป็นสิ่งที่สำคัญ การต่อสู้กับกิเลสนั้นจะมีทุกวันทุกคืน ทุกอาทิตย์ทุกเดือนทุกปี จนกระทั่งสิ้นลมหายใจ ก็ไม่คลายความเพียร นักประพฤติบัตินั้นต้องตั้งจุดมุ่งหมายไว้ ตั้งเป้าหมายแห่งการประพฤติบัติ อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ในแต่ละวันแต่ละคืน กำหนดสติทำสมาธิภาวนา ให้ใจสงบเยือกเย็น ใจยังไม่สงบเยือกเย็นก็บำเพ็ญเพียรให้มากๆถ้าทำเหตุคือการเดินจงกรมนั่งสมาธิมากๆผลคือความสงบของใจก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นตามธรรมชาติ และจะมีสติมีปัญญา ที่จะเห็นกิเลสภายในใจของเรา และมีสติมีปัญญาที่จะดับกิเลสภายในจิตใจของเราได้ เพราะฉะนั้นการประพฤติบัตินั้น ให้เราทั้งหลายมีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย สนใจในการประพฤติบัติเอาใบให้กับศรัทธาความเพียรอยู่เสมอในทุกๆวัน การเข้ามาอยู่ในเพศผ้ากากพัด เป็นเพศที่เหมาะสม ต่อการที่จะต่อสู้กับกิเลสภายในจิตใจของเรา พยายามหลีกเล้น หาสถานที่สงบสงัดบำเพ็ญภาวนา ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ก็บำเพ็ญภาวนา จะบำเพ็ญภาวนาอยู่ณสถานที่ใดก็แล้วแต่ก็ทำความเพียรให้มาก ถ้าเปลี่ยนสถานที่ไปก็ยิ่งทำให้มากกว่าเดิม อย่าไปให้กิเลสหลอกไปนู่น จะไปภาวนาแล้วไม่ภาวนา เปลี่ยนไปสถานที่นู้นแล้วจะไปภาวนาก็ไม่ภาวนา ถ้าคนไปบัติเป็น อยู่ที่ไหนก็ภาวนา จะเดินทางไปไหนก็ภาวนา ไม่ทิ้งการภาวนา ไปตลอด นั้นปฏิปทาที่สม่ำเสมอจะทำให้ ใจนั้นรู้ธรรมทำให้ใจนั้นเห็นธรรม ทำให้ใจเป็นธรรมขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนพึงพยายาม ปรารภความเพียร พิจารณามรณานุสติทุกๆวัน จะได้ไม่ประมาทในชีวิตไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ อย่าให้กิเลสมีภายในใจของเรา ถ้ากิเลสยังมีอยู่ภายในใจของเรา ก็ค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลส หาทางที่จะละกิเลส ใช้สติปัญญาค้นคว้าหาทางดับกิเลสภายในใจของเรา อยู่ทุกๆขณะจิต ก็จะทำให้ใจของเรานั้นมีความสงบเยือกเย็น หรือได้รับความสุขที่แท้จริง ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นถึงพวกเราพอสมควร ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
ธรรมยังวัตกถาสาธุกรังตถามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ